มาต่อนะคะ ต่อ จะต่อเป็นกระเป๋า แต่มันจะเป็นกระเป๋าไหม เพราะว่าถักกระเป๋ามายังไม่สำเร็จเลยนะคะ อันนี้หางด้ายที่เราจบนะ ไว้ด้านข้างแบบนี้ แล้วเราจะเริ่มประมาณตรงนี้ ใช้สีเขียว ควักเข้ามานะคะ ถักโซ่ขึ้นสี่ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงในช่องเดิม ช่องเดียวกัน แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะทำ เราจะทำสองครั้งอ่ะ เขาเรียกว่าว่าอะไรนะ สองเซตในช่องเดียว แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงในช่อง ช่องเดิมก็คือจะมี จะมีสองเซต นี้จะเป็นดอกที่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นดอกที่สองแบบเนี้ย ตรงนี้เราก็เป็นแค่ช่วงติดๆกันเหมือนตรงเนี้ย พอในช่องถัดมานะคะ ช่องถัดมา นี่นะ ช่องถัดมา เราไม่ต้องถักโซ่นะคะ เราก็พันหัวเข็มเลย แล้วก็พันหัวเข็มถัก F เลย แล้วก็มาลงในช่องนี้เลย นี่นะ พอเราได้ F แล้วเราถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ทำ F อีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ เราได้แล้วหนึ่งชุด ชุดที่สองพันหัวเข็มเลย ไม่ต้องถักโซ่นะคะ แล้วก็ได้แล้ว แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F หนึ่งหลักลงซ้ำที่เดิม แบบนี้ ก็คือในในหนึ่งช่องจะมีทั้งหมดสองเซตนะคะ เพราะว่ามันจะขยายออกนะ คราวนี้เราก็จะถักมา ถักไปถักไป ถักไปให้รอบเลยนะคะ หางด้ายเนี่ยเราก็ถักทับไปด้วยนะคะ ถักทับไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดเลย มันก็จะมีโอกาสหลุดนะคะ ฉะนั้นเราถักทับไปก่อน ถักทับไปเยอะๆเลย หรือถักทับไปจนหมดเลยก็ได้ ครบ ครบทุกช่อง คราวนี้เราจะต้องตรวจสอบนะว่าแต่ละช่องเนี่ย มันครบสองเซตไหม จะตัดหางด้ายก่อน เดี๋ยวเพิ่งตัดนับก่อน เราต้องเช็คนะ ก็คือต้องมีสี่ มีสี่ใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่สี่ทำไงคะครู หรืออย่างเดียวค่ะ หรือเราถักใหม่เท่านั้น มีสี่ไหม มีสี่ไหม สี่ครบ ครบนะ โอเค ครบแล้ว นี้ตัดเลยเสร็จแล้วทำอะไรต่อจบนะคะ จบจบในนี้เลย ใน ในช่องนี้ ซี นะคะ ควักมา แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดออกเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะเริ่มด้วยดอกเนี้ย สีแดงเหมือนเดิม สีแดงเหมือนเดิมนะ เริ่มตรงไหนก็ได้เหมือนเดิมอีก เช่นเคย แต่ แต่ตอนที่เราปักอะ ตอนที่เราเริ่มอะ เราจะต้องเริ่มในช่องนี้เท่านั้นนะ นี่เนี่ยในช่องเนี่ย เห็นไหม อยู่ในช่องนี้ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ อย่าไปเริ่มในนี้นะ อันนี้มันเป็นแค่ติดกันเฉยๆ ทำเหมือนดอกแดงตรงนี้เลย ทำเหมือนกัน โซ่สาม แล้วก็ถัก เอฟ ไปหกหลัก ถอดเข็มมานะ ปักตรงหัว เอฟ แรกนะคะ แล้วก็รวบ นับหนึ่ง สอง สาม โซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็มาถักลงในช่องนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถอดเข็มมาปักตรงนี้ ตรง F แรกแล้วเราก็รวบ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาเริ่มในช่องนี้นะคะ ในช่องถัดมาตรงนี้ ช่องตรงนี้เลย จะถักแบบนี้นะคะ ถักไปให้รอบเลย เรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จบนะ เราจบเราก็จะมาปักตรงนี้นะคะ เราจะปักลงไป ตรงโซ่ที่เราเริ่มต้นเลย เราก็ ซี จบ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตัดออกนะ ตอนนี้เรามาตัดไหมด้านในออก เราก็จะได้เป็น แถวต่อไปนะ ก็คือ จะ จะไม่ถักเต็ม เต็มแล้วอ่ะ จะไม่ถักเต็มวงแล้ว จะแบบ เหมือนเราจะต้องการให้มันเป็นปากกระเป๋าเนาะ ก็เลย จะถัก แค่ประมาณ ประมาณ เดี๋ยวนะ ลอง สมมติตรงนี้ ตรงนี้นะ เราจะเริ่ม เราจะเริ่มตรงนี้ แล้วก็ถักมา เราจะเว้นช่วง การนับดอกดีกว่า น่าจะง่ายที่สุด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ น่าจะดีไหม สิบ หรือว่าแปด สอง สี่ หก แปด เดี๋ยวเราเว้นไว้ แปด เว้นไว้แปดนะ ตรงนี้เราก็จะไม่ถัก ก็คือ ยังไม่เคยถักนะคะ เพราะยังไม่เคยถักกระเป๋าแบบสำเร็จเลย อ่ะ เว้น แต่ก็อยากที่จะประสบความสำเร็จก็เลยต้องมาหัดทำเนาะ หัดทำไปด้วยกัน เดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้ ใช้สีเขียวนะคะ ควักเข้ามา หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าเราจะ จะมาเริ่มแบบจริงอะ จริงจังก็คือตรงนี้ แต่เราเริ่มตรงนี้ ถ้าเกิดเริ่มเลยอะ มันอาจจะแบบ ตั้งแบบเป็นทรงไม่สวยอะ ก็เลยทำให้มันเฉียงเฉียงเพื่อที่จะให้มันเป็นมุม เป็นมุมนะคะ ถัก F นะ แล้วก็ ลงไปในนี้ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก F ลงในช่องเดียวกัน แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มแบบ อ่า เราใช้แค่ชุดเดียว เอ๊ะ จะพูดยังไงดี เราจะถักแค่ สอง เอฟ ลงไปในช่องนี้ แค่นี้นะคะ คือเราต้องการแค่ดอกเนี้ย ดอกเดียวที่อยู่ในช่อง ปกติเราจะใช้เป็นเซต สองเซตเนาะ แต่คราวเนี้ย มันจะมี มันจะมีความหนาแน่นเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำหนึ่งเซต สองเซต หนึ่งเซต สองเซต สลับกันไปจนจบ ถ้าไม่งั้นนะดอกมันจะ หนาแน่นแล้วก็ขี่กันอะ ถ้า ถ้าภาษาบ้านเนาะ มันขี่กัน มันทำให้กระเป๋ามันย้วยนะคะ เพราะว่าครูทำเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วคราวนี้ก็ คือทำเสร็จไปแล้ว แล้วคราวนี้มันย้วยก็เลยต้องมารื้อแล้วก็มาทำคลิปสอนนะคะ เราก็มาเริ่มในช่องนี้ เราก็ไม่ต้องถักโซ่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องถักโซ่นะ ช่วงที่ว่ามันจะต้องข้ามมา มา อ่า เขาเรียกว่ามาปักลงช่องเนี้ย โซ่ไม่ต้องมีนะคะ เราจะมีเฉพาะในนี้เท่านั้น แบบเนี้ยพอเราทำ X ใช่ไหม เราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ทำ F อีกหนึ่งหลัก แบบนี้ แล้วเราก็พันหัวเข็ม ก็คือถักพอหนึ่งคอลงอีก ลงอีกชุดหนึ่ง แบบเนี้ย คือสองหลักนี้มันจะติดกันอยู่แล้ว โดยไม่ต้องมีโซ่ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง เพื่อที่จะถักดอกลงไปเนาะ แล้วก็ ถัก F นะคะ ลงในช่องแบบนี้ ก็จะเป็นเหมือนกันกับที่เราถักถักมาแถวนี้นะ เสร็จแล้ว ช่องต่อมานะคะ ช่องต่อมาเนี่ย พันหัวเข็มเลยนะ ไม่ต้องถักโซ่ แล้วก็ลงเลย แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งหลัก หรือว่าพอหนึ่งคอนั่นแหละ อันนี้จะถักแค่ชุดเดียว เนี่ยชุดเดียว พอหลักถัดมาเราจะถักเป็นสอง สองชุดนะคะ อยู่ในช่องเดียว ก็จะสลับกัน เพื่อลดความหนาแน่นนะคะ ลงใครจะพอเข้าใจไหมเอ่ยนี่นะ ถักถูกปะเนี่ย ถักถูกสิ อุ้ยเพลินอีกแล้ว ถักโซ่ไปตั้งสองนะ พอจะรีบก็ถักผิดอีก ก็จะ ลกๆลนๆหน่อยเพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี อันนี้เลิกงานมาก็มามาทำคลิปเลยนะ ทำคลิป เวลาไม่ค่อยจะมี แบบนี้นะ ตรงนี้เนาะ อันนี้จะถัก หนึ่งเซต หรือเราถักดอกหนึ่งได้ได้ตรงเนี้ย ถักได้หนึ่งดอก พอมาช่องนี้เราจะถักสองดอก พอมาช่องนี้จะถักหนึ่งดอก พอมาช่องนี้ถักสองก็คือ จะหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ สลับกันปลื้บ มาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะถักแบบเนี้ยไม้ถึงตรงนี้นะคะ